กระทรวงวัฒนธรรมได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเวียนเทียนณพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เจ้าหน้าที่ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมณวัดสุทัศน์เทพวราราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานประทีปแห่งพระธรรม นำศรัทธาบูชาเพ็ญเดือนสาม ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานคนเมือง และวัดสุทัศน์เทพวราราม และในโอกาสนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเวียนเทียนที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามกิจกรรม Walk Rally เก้ามงคล สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอาทิ ต้นพระศรีมหาโพธิ์รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สี่ พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แพรติสสะเทโว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต่ออีกว่า กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งหวังว่าการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาปีนี้ จะนำไปสู่การละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน